วันนี้เนี่ยเราจะต้องขอต้อนรับนะคะพระเอกละครเรตติ้งอันดับหนึ่งเรียกได้ว่าน่าจะเป็นละครหนึ่งทุ่ม
ครับ
ที่สร้างสถิติเรตติ้งได้อันดับหนึ่งจากทั่วประเทศค่ะ
จ้ะ
ย้ำอันดับหนึ่งบ่อยเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ้าว
เอ
ดูระเริงระเริงเราในวันนี้เนี่ย
อ
เธอ
ยังไงฮะ
มันได้มาด้วยหยาดเหงื่อและหยาดน้ำตา เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าร้องไห้กันละงมเหมือนกัน
โอ
ครับ
ถือได้ว่าในที่สุดนะคะ
้ ค่ะ
พกานะคะก็จำตัวเองได้สักที
ก็คือเธอ
ดิฉันเอง
จ้ะ
อ่า
จำความได้นะคะ
โอ้ย
นี่
แล้วก็
นี่
ไปหาสามี
โอ้ย
แล้วก็ลูกแล้วก็ได้แบบว่า
เออ
สู้รบฝ่าฟันหากันมาทั้งเรื่องเนี่ยเมื่อวานนี้เราได้เจอกันแล้วนะคะแล้วก็ครอบครัวได้กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่
อ่า นี่ กอดกันกอดกันกอดกัน
ง ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญนะคะหนึ่งใน
ครับ
ตัวละครที่พกาเนี่ย
อืม
รักมากก็คืออัศวินก็คือ
ค่ะ
ครับ
ลูกชายที่ที่เธอเนี่ยได้มาอยู่กับเจ้าสัวเนี่ยนะคะแล้วก็ได้ดูแลตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้มีการบอกความจริงจากปากแม่ว่าเออแม่เนี่ยจำความได้แล้วนะว่าแม่มีครอบครัวของแม่อยู่อะไรอย่างนี้ก็เรียกได้ว่าคลายคลายข้อสงสัยแล้วกันเนอะแล้วก็เป็นการ
อืม ครับ นี่
confirm ให้กับอัศวินได้รู้ว่าเออแม่เราจะความจำกลับคืนมาแล้ว
ครับ
หยดน้ำตาไปกี่ลิตรเนี่ยเมื่อวานเนี้ยแม่นุ้ย
ตอนถ่ายเป็นไงฮะ
คือ โอ้โหตอนนี่ถามถึงตอนถ่ายจริงๆตอนถ่ายเนี่ยถ่ายอยู่สองคัทนะ
เออ
ถ่ายสองแบบ
อืม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเรียกน้องมานั่งคุยดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
ได้ได้ได้
ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะขอต้อนรับน้องทอยปฐมพงษ์ค่ะ
อ่าอ่า สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะแม่ลูกกอดกันหน่อยเออ
แม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกผูกจิต
เรียกได้ว่าไม่เจอกันหลักชั่วโมง
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
อ่ะเชิญค่ะเชิญ
เสียงมายังเสียงมายัง
เสียงยังไม่มาเลยครับ
ทำไมอ่ะคุณไปทำอะไรกันมา
ต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานมีปาร์ตี้วันเกิดน้องทอย
อ๋อ
อ๋อ
เออจริงๆน้องทอยน้องทอยเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
Happy Birthday ทอยนะ
เออ
แต่ว่าเมื่อวานได้จัดวันเกิด
ค่
ครับ
อ่
ะ
เสียงเลยหายหน่อย
า
ร้องเพลงเยอะไปหน่อย
สาบาน
อืมฮะ
สาบาน
อืมหลายอย่างครับหลายอย่างหลายอย่าง
ร้องเพลงร้องเพลงเอาพูดถึงฉากเมื่อสักครู่นี้เมื่อคืนนี้เนาะ
เออ
ครับ
ที่แบบว่าแม่เนี่ยต้องไปบอกความจริงกับลูกเราถ่ายกันไว้สองแบบ
ครับ ยังไงอ่ะ
คือเทคแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแม่พลั้งพลูเลย
ใช่
เอออ่ะเล่าสิจ๊ะ
คือมันมีทั้งฉากที่แบบว่าเหมือนเล่นเล่น take แรกอะคือดราม่ามากๆอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
แล้วเหมือนแบบว่ามันก็ มันเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสื่อถึงคนดูได้หลายแบบอะไรเงี้ย
อืม
อืม
กลัวจะแบบอะไรอาวรณ์เกินไปไหมกลัวจะเศร้าเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
เออ
ยากเนาะ
ก็เลยต้องเล่นให้มันแบบว่าเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมีช่องว่างระหว่างกันเล็กน้อยดราม่าน้อยลงนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม อ
เออคือตอนแรกือ่ะนุ้ยเล่นคือตามความรู้สึกตัวเองเนี่ยที่เป็นนักแสดงและตีความเนี่ย
ม เออ
คือพกาเนี่ยจะรู้สึก ขอโทษขอโทษลูก
อ่า
คือรู้สึกเสียใจ
ใช่
ที่แบบว่าเฮ้ยขอโทษนะที่มันแบบว่าทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับกับเขาแล้วเขาต้องมานั่งแบบเป็นคนที่เสียสละ
อืม
ให้กับเรื่องราวของแบบเพื่อให้ครอบครัวแบบของเราสมหวังอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พุ่มกับบอกว่าแบบ มาเราก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นเพราะเราจำความไม่ได้
อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อัศวินเองเขาก็เข้าใจในตัวของของครอบครัวของพกาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เลยออกมาเป็นแบบฉากเมื่อคืนตาก็จะช้ำๆหน่อย
า อาๆ ครับ อา เออ
ช้ำมาก
เออ <laughs> ตาช้ำมากแต่จริงๆแล้ววันนี้ช้ำหนักกว่าเดิม
ทำไมนะ
อุ๊ย
มากนุ้ยพูดเลย
เหรอ
เหรอจริง
วันนี้เออ
จริงครับ
เหรอจริงเหรอ
แต่ก่อนที่จะไปพูดเรื่องนั้นมาพูดเรื่องตัวตนของ
ครับ
ลูกรักก่อน
ค่ะ
เออ ในละครเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าอัศวินสมชื่อ
นะ
เข้าใจทุกคนดูแลทุกคนไม่เป็นไรแม้ว่าแบบผมจะเสียแม่ของแบบเหมือนกับมอบแม่ของผมคืนให้
ครับ
ผมก็แบบยินดีเข้าใจทุกเหตุผลพ่อพระ
แต่ผมชอบผมชอบ character นี้นะผมรู้สึกว่าแบบ
อืม
<clears throat> ตอนที่อ่านบทตอนแรกรู้สึกว่าทำไมเขาดูเข้าใจคนเยอะจังเลย
เอออ่า
เออ
แต่พอมาเจอเข้าซีนหรือว่าถึงเวลาที่แบบมันจะเป็นจะต้องถ่ายทอดออกมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการเข้าใจคนอื่นมัน มันแบบมันแอบเจ็บอะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันทำให้ภาพรวมออกมาดีครับ
เออ โอ
นี่
แบบความรู้สึกของคนอื่นมันดีอะไรเงี้ย
้ อาๆๆๆ
เนี่ยเป็นไง
ใช่
ตัวจริงนี่เขาก็พ่อพานะ
เหรอ
เข้าวัดเข้าวาทำบุญ
เอา
เออ
เล่าเร็วเล่าเร็ว
ก็เหมือนแม่เลยสิ
เล่าเร็ว
เออ
นี่เกิดงี้เพื่อนสนิทเปลี่ยนช่องแล้ว <laughs> น่าจะไม่ใช่ตัวจริง
<laughs>
โทษนะเพื่อนสนิทเธออะยังไม่ตื่นจากเมื่อคืน เธอไม่ต้องกลัวเพื่อนสนิทเธอจะดูจ้ะ
อ๋อ
เออเออเออ
โอเค
เออๆอะยัง
เออ
เออเออ
ไงๆ
คือแม่ชักเชิญแบบแบบชวน
วัน
โอ้
<laughs> ชักชวน
ชักชวน
เข้าสู่วงการนี้เหรอ
เข้าสู่วงการทำบุญครับทำบุญครับพูดยังไม่ถูกเลย
อา ยังไงๆ <laughs>
คือตั้งแต่รู้จักแม่นุ้ยแล้วก็พี่พลพลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
พล
ค่ะ
ว่า
ใช่ใช่ใช่
สองคนนี้เขาเป็นสายแบบทำบุญอยู่แล้ว
อา
ทั้งเชื่อเรื่องบุญเชื่อเรื่องตัวเลขเชื่อเรื่องการเสี่ยงดวง ไม่แน่ใจว่าโฟกัสบุญหรือโฟกัสเลขก็ไม่แน่แต่ว่าก็ดีครับเพราะว่าเป็นแบบเหมือนจุดเริ่มต้นให้แบบผมมีโอกาสได้แบบทำบุญมากขึ้น
อาๆนี่ อ๋
ค่ะ
เข้าวัดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
ไม่แล้วทอยเขาน่ารักนะชวนปุ๊บเขาก็ไปปั๊บเลย
ยังไง <laughs> ทอยขำอะ
เป็นคนชวนง่ายจริงๆ
ชวน
คือ
คือ
ง่าย
อย่างนั้นจริงๆ
เออ
จริงๆคือ
ครับเพิ่งตื่นมาได้ไม่ถึงสิบนาทีพี่พลบอกว่าเจอที่วัดส่งโลมาผมก็คือขับรถไป
ก็ไปเลยเหรอ
ไปเลย เออเราก็เป็นคนชวนง่ายเนาะ
เออ ชวนง่ายนี่นี่
ครับว่างอยู่แล้วครับ
เออ
ล่าสุดล่าสุดนี่คือไปทำบุญตรงวันเกิด
ตรงวันเกิดครับ
ตรงวันเกิดเลยกับน้องทอยเลย
ใช่
นี่แล้วทอยเนี่ยนะเขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมกับคลาสเรียนของเขาแล้วเขาก็บอกว่าแม่ครับหุยอยากทำบุญวันที่ยี่สิบเจ็ดวันเกิดผมตรงวันเกิดพอดีอุ้ยแต่แม่จะเริ่มพิธีหกโมงอ่ะลูก
อา
อุ้ยแม่ครับหกโมงผมอาจจะต้องแบบมีกินกับครอบครัวอะไรนะวันเกิดเขา
อาๆๆๆ
เอาไม่เป็นไรแม่เลื่อนทุกคนแม่เลื่อนพระเลื่อนพราหมณ์
เข้าใจ
ฮะ
เลื่อนแขกสิบสามคนที่จะร่วมพิธีมาบ่ายสามโมง
ฮะ
เออ
เพื่อทอยลูกลูกรัก
เลื่อนให้เร็วขึ้น
จ้ะ
ทอยมาห้าโมงเย็น
<laughs> ติดอะไรครับ
คือ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแก้ตัว
ทอยมันเกิดอะไรขึ้น
ผมยังเอ่อจำ
หน่อย
time zone ยุโรปอยู่
<laughs> อ๋อเพิ่งกลับมา
อ่ะได้อันนี้ได้
เออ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 
เหตุผลนี้ได้
เออเออเออ
เหตุผลนี้ได้เออ
จำเวลาผิดไปหน่อยครับ
เออแต่ว่า
เออ
เออ
สุดท้ายก็ได้ได้ได้
ก็ได้ทำนะ
ได้ทำ
ได้
ทำ
พิธี
ได้ทำครับ
เนอะ
คือด้วยความน่ารักของทอยจริงๆค่ะคือ
เออ
ค่ะ
เขาเป็นเด็กที่แบบว่าว่านอนสอนง่ายคำนี้คือเหมาะกับเขามาก
คือคือสมมุติว่าถ้านัดบ่ายสามแล้วทอยมาห้าโมงอ่ะแม่เข้าใจจำ
อืม
time zone ผิด
ครับ
เออ
ลองเป็นตัวนี้สิ
ลองเป็นชั้นไป
ลองเป็นตัวนี้
อ่ะถ้าเป็นออฟ
ถ้าเป็นออฟ
สมมติถ้าเป็นออฟ
สมมติสมมติมาผิดไปสองชั่วโมงอ่ะชั่วโมงเดียวก็ได้อะ
ออฟมาผิดสักสิบนาทีก็พอ
เออ
บ้านเธอไม่มีนาฬิกาหรือไง
เออ
รู้ไหมเนี่ยว่าฉันเนี่ยนะจะต้องเลื่อนพระ
อืม
ฉันต้องเลื่อนเจ้าอาวาสฉันต้องเลื่อนพราหมณ์
อืม
แขกเขิกสิบสามคน
เพื่อเธอคนเดียว และ
อืม
เออ
คิดดูฉันมาตั้งแต่บ่ายสามนั่งรอเธอเนี่ย
แล้วแล้วเป็นทอยล่ะวันนั้น
ไม่เป็นไรลูก
เออ
เออ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
เชื่อไหมฮะความในใจคือเมื่อกี้อะ ความในใจคือเมื่อกี้เลย
แต่เห็นกับว่าวัน
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
เกิดไม่ไม่เห็นกับว่าวันเกิด เห็นกับว่าวัน
แต่แค่ไม่
ไม่มี
เกิด
อยากพูด
ไม่มีวันเกิดวันเกิดน้องเออ
เออ เออ จ้าจ้าจ้าเอาแต่ว่าเมื่อกี้ที่ทอยเกริ่นไง บอกว่าไม่ใช่แค่พาเข้าวงการทำบุญอย่างเดียว
เออ
คือแม่นุ้ยกับพี่พลพลนี่คือพาทอยเข้าวงการเสี่ยงโชคนี่ยังไงจ๊ะ
ทำไมเป็นฉันน่ะ
เออทั้งคู่ครับทั้งคู่
พ่อกับแม่คู่นี้ยังไงฮะ
ไม่ใช่คุณพลพลคนเดียวเหรอ
เออ
คือพี่พลน่ะเขาชอบเขาชอบเหมือนแบบว่าเสี่ยงโชคอยู่แล้วแล้วเขาเป็นคนที่แบบ ผมรู้สึกว่าถ้านับไปในชีวิตเนี่ยเขาแทบจะถูกทุกงวดอ่ะ
นี่คือเขาขายหรือเขา
จริงปะ
จริงครับ
ซื้อคะ
คือเป็นนักเสี่ยงโชคที่ร้องเพลงได้กับแสดงได้นิดหน่อย
คือ
อาชีพหลักคือนักเสี่ยงโชค
ใช่ครับ
อาชีพหลักใช่ค่ะเขาคือพ่อค้าลอตเตอรี่ แต่ก็คือ hobby ของเขาคืองานอดิเรกก็คือร้องเพลงเท่านั้นเอง
แล้วถูกบ่อยด้วยเหรอ
ใช่ โอ้ทุกงวด
ทุกงวด
จริงเปล่า
ทุกงวดเลยเหรอ
ทุกงวดครับ
ทุกงวด
เขาไปเอาเลขมาจากไหนอะทอย
ก็นั่นน่ะดิ
นั่นเลยฮะ
อ้าว
แขนขวาไม่เหลือแล้วนะคนถูเอาเลขหมด แขนไม่เท่ากันละสิ
ไม่ไม่แล้วทอยทอยถูกด้วยไหมทีนี้พอเข้าไปกับพี่ๆเขาอะ
เออเออเออ
ถ้าแปลกมากๆฮะ
ยังไง
ผมไปเล่นแค่ครั้งเดียว
แล้ว
ไม่ถูกเลยฉุดดวงเขาด้วย
อ๋อเขาก็ไม่ถูกด้วย
เขาก็ไม่ถูกด้วย
พาเขาไม่ถูกด้วย
แม่หนุ่ยต้องหาทางแก้แล้วล่ะ
เออ
ฮะ
ต้องหาทางแก้เออ
ต้องช่วยหน่อย
ทำงานลูกเหงื่อไม่แตกน้ำตาไม่ไหลเราจะไม่ได้ตังค์
แต่พี่พลเขาไม่ท้อนะเขามีไลน์มาแบบอีกสักรอบไหม
พี่ทำไง
นะ
ผมละอายแก่ใจครับ
อ๋อ
เออ
เออ
บอกเออไม่เป็นไรพี่ไปเลยครับ
แต่คนที่ไปต่อกับพี่พลพลก็คือตั้มวราวุธนะคะ
อ่า
ณทุกวันนี้ยังไปกันต่ออยู่เลย
แล้ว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 ถูกไหม
ได้มาด้วย
ถูก
อ้
อ้าวว่า
เอ
าว
ไปได
ถูกครั้บถูกครับ
อเนาะ
ทอยต้องลองอีกสักครั้ง
นุ้ยว่าอันนี้มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับดวงแล้วกันเนอะแต่ว่าใช่แต่ว่าการที่เราแบบไปทำบุญกันเนี่ยก็คือพวกเราก็คือไปร่วมกัน
ใช่จังหวะอะไรเงี้ย
อืม
เสริมสิริมงคลทำแต่ความดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าแบบได้เลขหางประทัดมาก็ก็
ผลพลอยได้
ผลพอได้
เอ
ไม่ได้ตั้งใจ
อ ฉันช่วย ฉันช่วย ต่อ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 
เอา มาถึงเรื่องนี้
ครับ
ในละครของเราบ้าง
ครับ
เนาะพี่ไปรู้มาว่ามีฉากหนึ่งที่ ทำให้เราอินจนร้องไห้โดยที่ในบทไม่มีอย่างนี้หรอ
มันคือ
มันมีสองฉากนะมีสองฉาก
มันมีหลายฉากมากที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวอินเพราะว่าแบบเหมือนก็สนิทกับพี่นุ้ยด้วยแล้วก็แบบเหมือนแบบชีวิตจริงเราก็ relate กับแม่ง่ายเพราะว่าเราก็สนิทกับแม่
อืม
อ่าใช่
ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนแบบ พอเล่นฉากอย่างเช่นฉากเมื่อคืน
ครับ
คือมันเป็นแค่ฉากแบบจริงๆแล้วมันคือไม่ได้เป็นฉากสำคัญมากแต่ว่าเหมือน
อืม
เออเป็นฉากผ่านๆ
เราอ่ะ เป็นฉากผ่านๆแต่ว่าเหมือน
แต่เราอิน
แม่แค่มาบอกว่าแบบแม่จำได้แล้วนะ
เออ
เพื่อลิงก์ไปสู่ฉากอื่นๆอะไรเงี้ยกลับกลายว่าตอนถ่ายเราก็อินกันมากเหมือนกันแบบจากที่ไม่ได้เซตว่าจะต้องร้องไห้หรือว่าจะจะดราม่าขนาดนั้นอะไร
ฮะ เออ
จริงจริง
เงี้ยกลายเป็นว่าแบบ เทคแรกก็คือร้องไห้ไม่หยุดเหมือนกันนะจนอย่างที่บอกคือพี่กิ๊กผู้กำกับอะต้องบอกว่าลดดีกรีของมันหน่อย
มันฟูมไฟายไป
มันฟูมฟายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็รวมถึงคืนนี้ตอนถ่ายทำอ่ะมันมันนำเป็นวันท้ายๆที่แบบนักแสดงมารวมตัวกันแล้วก็ถ่ายภายในวันเดียวอะไรเงี้ยอย่างคุยกันแล้วแบบ
เออเออ
นักแสดงอ่ะยังจะแย่เลยอ่ะ
อืม
ผมว่าคนดูที่ติดตามมาโดยตลอดอ่ะน่าจะ
ครับ
ผมว่าน่าจะอินมากๆเลยรวมถึงแม่ผมด้วยแม่ผมก็คือดู real time แล้วก็ชอบร้องไห้ตาม
อ๋อ อุ้ย
การแสดงของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ
อืมซึ่งเป็นฉากสำคัญคืนนี้จะเป็นฉากหลายๆฉากที่แบบว่าจะต้องตามต่อเพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยวิทยาเนี่ยเหมือนจะหนีไป
ใช่
แล้วหนีไปได้หรือเปล่าแล้วหนีไปเนี่ยแล้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเจ้าสัวเองเนี่ยก็จะพาพาตัวนี่มีหยิบพาสปอร์ตจะพาตัวรัดเกล้าหรือพกาเนี่ยไปไปไหนอะ
นี่นี่ ไปแล้ว
เออ
เออ
นั่นสิ
แล้วเรื่องจะจบยังไงแล้วอัศวินจะ
ทันไหมห้ามทันไหม
ทันไหมจะจะมาแล้วจะเจอกันยังไงอะ
โอ้ย
อืม
อุ้ย
แล้วจะช่วยไว้ได้หรือเปล่าหรือจะช่วยไม่ได้แล้วเรื่องจะเป็นยังไง
อุ้ยแล้ววันนี้อวสาน
อืม
อวสานคือ
เอาวันนี้จบแล้ว
จบ
จบแล้วครับ
โอ
แล้ว ดีมาก้จริงๆแบบอยากจะเพิ่มมิวสิกวิดีโออีกสักเพลงหนึ่งเข้าไปเพื่อที่จะแบบได้ดูพรุ่งนี้ต่อจริงๆจริงเพราะว่าเล่นเองแล้วมันแบบ
ขออีกวันเหรอ
เนาะคือมันจะมีฉากหลายฉากมากที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมแบบ
พลาดเลย
พลาดเลยแม้แต่แบบ
อืมอืมอืม
แม้แต่เบรกเดียวคุณผู้ชมเพราะว่า
อืม
คือเข้มข้นสุดๆ
จริงจริงครับผมชอบซีนของวันนี้หลายซีนมากนะ
อืม
แบบว่าเพราะมันแบบเห็นถึงความแบบเป็นครอบครัวครับ
ครับ
ทั้งครอบครัวที่แบบว่าเราแบบ
อือฮึ
แบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เจอกันสักทีอ่ะแล้วครอบครัวที่แบบ
อืม
อ่าครอบครัวที่รอคอยกันมานาน
ว่าต้องพลัดพรากกันอะไรเงี้ย ใช่ใช่ครับ
กับครอบครัวที่ยอมเสียสละ
อืม
อ่าจะจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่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 ครับ
ครับ
แล้วเจ้าสัวจะเสียสละหรอแล้วเจ้าสัวจะยังไง
ไม่แน่นะ
เอ
อ่า
เออไม่แน่นะ
อ
อ่าอ่าอ่า
ไม่แน่นะ
อ่ะฝากเลยจ้ะหนึ่ง
ก็ฝากด้วยนะครับหนึ่งทุ่มคืนนี้ก็นักแสดงทุกคนตั้งใจมากแล้วก็ตอนถ่ายทำเนี่ยผมเชื่อว่าคนดูน่าจะอินไปกับเรานี่พูดแล้วเรายังรู้สึกถึงแบบความรู้สึกที่ถ่ายอยู่เลยครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่า
นะคืนนี้แน่นอนนะคะแล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปปิดกล้องร่วมกัน
อ๋อเห
ใช่มีได้ปิด
ไปดูละครตอน
รอไปดูร่วม
กล้องด้วย
สุดท้าย
กัน
ใช่ฮะ
ร่วมกันด้วยคือบอกเลยว่าฉากนี้มีหลายฉากมากที่ในบทอ่ะไม่เขียนว่าร้องไห้แต่ร้องไห้
อ่า
ใช่
นี่ทอยทอยเนี่ยมาแล้วเนี่ยนิดๆเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเออ
เย็นนี้ เออ
<laughs> นึกถึงวันนั้น
เดี๋ยว
นึกถึงวันนั้น
ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวเย็นนี้ไปดูร่วมกันจะร้องไห้ร่วมกันหรือเปล่า
คิดว่าเนาะ
โอ้มีมีมีแน่นอน
น่าจะนะคะแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ได้ได้ดูบทสรุปของนางฟ้ากรรมกรนะคะลุ้นกันมาทั้งเรื่องแล้ว
น่าจะมีแน่ ครับ
วันนี้อวสานแล้วนะคะหนึ่งทุ่มตรงขอบคุณทอยปฐมพงศ์ด้วยค่
ขอบคุณคร
ค่
ะ
ับ ขอบคุณ
ะ